ก็ยังอยู่ใน step ที่ สิบสอง นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างงาน MIDI กลองเสียงกลองด้วยปลั๊กอิน AddictiveDrum นะฮะ และผมก็จะสอนวิธีการแยกชิ้นกลองนะครับ เพื่อที่จะแยกเตรียม track ให้ออกเป็นไฟล์ WAV เพื่อที่จะนำไป Mixing หรือว่า Mastering นะฮะ โอเคครับ มาดูกันนะครับ การสร้างกลองด้วยปลั๊กอิน AddictiveDrum สอง นะครับ ผมจะยกตัวอย่างมาให้นะฮะ จำไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นประเภทเดี่ยวนะครับ เครื่องดนตรีชิ้นเดี่ยว ชิ้นเดียว เช่นพวกกีตาร์เบสเปียโนเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะ add track เข้ามาที่หน้าโปรเจกต์แบบนี้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ add instrument track นะฮะ ส่วนใหญ่จะนิยมอ่า add track เข้ามาแบบนี้นะฮะ แต่ในตัวอย่างนี้เราจะมาสร้างกลอง กลองมันเป็นอุปกรณ์หลายชิ้นส่วนนะครับ มันก็จะแยกไปกระเดื่อง snare hi-hat overhead เป็นต้นนะฮะ เราจึงต้องใช้ track ที่เป็นอ่า วี เอส ที Instrument แบบนี้นะครับ หรือว่ากด เอฟ สิบเอ็ด ขึ้นมาเลย ดูนะครับ แล้วให้ add อ่าคลิกลงไปที่พื้นที่สีดำนี้นะครับ อ่าให้หา AddictiveDrum สอง นะครับ ของท่านถ้ามีนะฮะ ลักษณะการทำงานแบบนี้จะค่อนข้างประมวลผลหนักนะฮะ ดูนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของกลอง AddictiveDrum สอง นะฮะ มันก็จะสร้าง track มาให้นะครับ สังเกตนะครับทำความเข้าใจเลย track หลักของมันก็คือเป็น track MIDI ก็คือ track นี้นะครับ อ่า นี่ก็คือ track MIDI ที่จะแสดงตำแหน่งหรือว่าจุดเสียงกลองต่างๆ ให้เราเห็นนะฮะ ส่วน track control นะครับสอง สอง track นี้คือ track control นะครับ อ่า เวลาเราจะควบคุม track MIDI ตัวแม่ของมันเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะมาควบคุมที่ track control นะฮะ ถึงจะปรับได้นะฮะ อ่า ให้เข้าใจไว้นะครับ อ่าสองส่วนนี้นะครับ อ่าสองตัวนี้คือ track control ของ MIDI track แม่ของมัน track นี้จำไว้นะครับ จะได้ไม่งงเวลาเราเรียกหา โอเคครับ หลังจากที่ท่านสร้าง track กลองขึ้นมาแล้วนะฮะ อ่า เช็คเลยนะครับ Input Output นะฮะ Input ก็คือส่วนนี้นะครับ ผมจะตั้งไว้ All MIDI นะครับ กรณีที่ผมต่อ MIDI Keyboard ใบเข้ามานะครับ หรือว่ากลองไฟฟ้าเข้ามา มันก็จะโชว์ อ่า driver MIDI keyboard หรือว่ากลองไฟฟ้าเราทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะ sync เลยนะฮะ ก็ให้ตั้งเป็น all MIDI input ไว้เลยนะครับ มันจะ auto ของมันนะฮะ ท่านต้องต่อเข้ามาก่อนเปิดโปรแกรม Cubase นะครับ ไม่ใช่แบบว่ามาต่อทีหลังนะฮะ มันจะไม่โหลดให้นะฮะ โอเค Output นะครับ มันแสดงเป็น AddictiveDrum ที่เราเลือกขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือ AddictiveDrum อ่า เวลาจะปิด เราก็กดตัวนี้ก็ได้นะครับ Edit Instrument เปิดแล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งมันก็จะโชว์ขึ้นมา ที่สำคัญเลยนะครับ เห็นไหมครับ No Drum Map เราต้องเปิดตำแหน่ง Map นะครับ เพื่อให้มัน sync กันนะครับ ระหว่างคีย์ที่มันสร้างออกแบบมาเป็นคีย์บอร์ดใบ้ที่ที่จะให้เราเทียบคีย์หรือว่าเขียนคีย์ลงไปในตัว MIDI นะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ เปิดให้เป็น จี เอ็ม Map นะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูป Drum Map พร้อมที่จะเขียนลงไปเรียบร้อยนะฮะ ดูนะครับ ถ้าเราไม่เปิด Drum Map ตัวนี้มันก็จะเป็นอ่าส่วนของคีย์บอร์ดต่างหากนะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์เป็นอ่า MIDI คีย์บอร์ด เฉพาะพวกเปียโนคีย์บอร์ดกีตาร์นะฮะ แต่ถ้าเป็นกลองนะครับ เราต้อง จี เอ็ม Map ดับเบิลคลิกเข้าดู เห็นไหมครับ มันก็จะ sync โชว์ส่วนของกลองนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งาน AddictiveDrum นะฮะ ในเวอร์ชันสอง ตัวนี้นะฮะ step แรกนะครับ ให้นักดนตรีนะครับ เลือกแนว sound กลองก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ หน้านี้นะครับ Gallery นะฮะ อ่า ลองเลือกดูนะครับ ดูนะครับ กลองตัวแรก อ่า ถ้า ถ้าจะฟัง sound ดูก็คลิกที่เมนูนี้นะฮะมันมีแบบให้เลือกหลายแนวเลยนะครับ เห็นไหมครับ อาร์ แอนด์ บี ก็มีนะฮะ โอเคครับ ให้ไปลองเลือกใช้กันดูนะครับ อ่า สมมติผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกันนะครับ ให้ท่านทำการเขียน MIDI ลงไปเลยนะครับ เขียนกลองลงไปนะครับ ตามคู่มือที่ผมได้สอนไว้ก่อนหน้านี้ในเรื่องของการเขียน MIDI นะครับ ด้วยมือนะฮะ แต่ถ้าใครมีกลองไฟฟ้านะครับ มีกลองไฟฟ้าหรือว่าคีย์บอร์ดใบ้ที่ต่อเข้ามาเนี่ยจะง่ายนะครับ อ่า สมมุตินะครับ ผมอัดลงไปเรียบร้อยนะครับ ผ่านกลองไฟฟ้านะฮะ อ่า ผมจะยกตัวอย่างโดยการใช้ preset มาให้เห็นแล้วกันนะฮะ โอเคครับ สมมุติได้ preset ที่ท่านเลือกแล้วนะครับ ก็ลากเข้าไปวางเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะฮะ ดูนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เผื่อท่านต้องการที่จะปรับเพิ่มเติมนะครับ อ่า ให้ให้มันวนลูปนะฮะ เราจะมาปรับ อ่า ส่วนตัว hi-hat กระเดื่องทอมหรือว่า snare นะครับ ท่านอยากได้เสียงแบบไหนท่านก็มาหน้าเมนูนี้นะครับ คลิก นะเห็นไหมครับ คลิกลงไปเลย อ่า สมมติ Crash ตัวนี้นะครับ Syngian อยากเปลี่ยนก็คลิกลงไปตรงนี้นะฮะ มันมีให้เลือกเพียบเลยนะฮะ เช่นเดียวกันนะครับ AddictiveDrum ก็ใช้งานไม่ยากนะฮะ ทอม เวลาจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะฮะ Edit อันนี้ก็คือหน้าที่มันแสดงตัวควบคุมทั้งหมดนะฮะ สำหรับกระเดื่องนะฮะ อยากเปลี่ยนกระเดื่องนะฮะ Ludwig โอ้ Ludwig อ่า โอเคครับ ก็ลองเล่นกันดูนะฮะ อันนี้ก็วิธีการปรับแต่งเลือก preset เลือกเซตของมันนะฮะ ดูนะครับ สมมุติ ท่านอัดหรือว่าเขียน MIDI กลองเสร็จเรียบร้อยนะครับ หรือใช้งาน preset ของมันเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวผมวน loop ให้ฟังนะฮะ preset ที่ผมเลือกมานะฮะ โอเค นะครับ มาดูวิธีการแยกสัดส่วนกลองนะครับ ผมจะแยก snare นะครับ แยกกระเดื่อง hi-hat อ่า overhead tom นะครับ แยกเป็น track ลงมาเลยนะครับ คราวนี้ คือจะแยกให้มันเป็น track ควบคุมที่ตรง track master หรือว่า track control เนี่ย นะฮะ เราจะต้องเปิดมันออกมาก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับกด เอฟ สิบเอ็ด ขึ้นมา หรือว่ามาที่ device เอฟ สิบเอ็ด ตัวนี้ เห็นไหมครับ ท่านจะสังเกตนะฮะ คลิกลงไป activate all output เห็นไหมครับ มันตั้งชื่อเรียงไว้ให้เราพร้อมนะฮะ กดเลย สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ มันแยกออกมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขยายเข้าอีกสักหน่อย โอเค จะได้เห็นชัดเจนนะฮะ ดูนะครับ ตอนนี้มันตั้งชื่อให้เราเรียบร้อยแล้ว กด play ดูนะครับ สังเกตสัญญาณเสียงนะครับ คือตอนนี้เราแยกออกมาได้แล้วก็จริง แต่มันยังไม่ได้แยกลง track อ่ายังไม่ได้แยกลงตำแหน่งที่เราแยก track MIDI ออกมานะฮะ คือ track พวกนี้ คือผมต้องการให้เสียงที่อยู่ตัวเนี้ยนะครับ เสียงจากตัวเนี้ยจาก preset หรือที่เราอัดลงมาเนี่ยแยกเข้ามาที่ประจำตำแหน่งแต่ละ track แบบนี้นะครับ กระเดื่องให้ลงกระเดื่อง snare ให้ลงกระอ่า snare hi-hat ก็ให้ลง hi-hat อะไรประมาณนี้ ดูนะครับวิธีการแยกมาที่ track MIDI track หลักของมัน เปิดมันขึ้นมานะครับ Edit Instrument มาที่หน้า Edit นะครับ หน้านี้ก็ได้หรือว่าหน้า Click ตัวนี้ก็ได้นะครับ ให้กดลงไปเลยนะครับ ที่ด้านล่างสุดเห็นไหมครับ จะมีหัวลูกศรอยู่นะฮะ ชี้ลง คลิกลงไป อ่า เราต้องการให้มันส่งออกไปในรูปแบบไหนนะฮะ อ่า pre fader บวก master นะครับ ผมเอาให้มันเป็น output แบบ post fader ตัวนี้เลยนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ให้ท่านคลิกลงไปให้มันประจำตำแหน่งเลย มันก็จะแยกลง track แต่ละ track เลยนะฮะโอเค ไปฟังดูนะครับ ให้สังเกตสัญญาณเสียงนะครับ ว่ามันลงประจำตำแหน่ง track แล้วหรือยังนะฮะกด play ดู สังเกตฝั่งซ้ายนะครับ โอเคครับ แสดงว่ามันลงตามตำแหน่ง track เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ คราวนี้เราจะมาทำการแยก track MIDI ตัว Control MIDI คือ track พวกนี้นะครับ พวกนี้ยังไม่ใช่ track Audio นะครับ มันเป็น track Control ของ MIDI นะฮะ คราวนี้จะมาแยกชิ้นกลองนะครับ ให้มันลงเป็น track Audio track Wave อ่ะ track Audio track Wave คือ track อะไร ก็คือ track ที่เราคลิกขวาแล้วก็ add audio track อ่ามาอัดสดลงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็คือ track audio wave นะฮะ เราต้องการส่งออกไปเป็น track audio wave โอเค ก่อนที่ท่านจะทำการส่งเสียงของ track MIDI เนี่ย ให้ไปเป็น track Wave Audio เรียง track ลงไป ท่านจะต้องมาควบคุมการตั้งค่าของตัว MIDI กลอง AddictiveDrum ก่อน เปิดขึ้นมานะฮะ ให้ท่านจำไว้เลยนะครับ จำค่าตำแหน่งนี้ไว้นะครับ ดูนะครับ ท่านสังเกตเลยนะครับ กระเดื่องคลิกที่เห็นเป็นเส้นอยู่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ คือมันจัด balance ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใหญ่กระเดื่องจะอยู่ center คือตรงกลาง ก็ให้ท่านจำค่าไว้คือตรงกลาง ถ้าเป็นไปได้เขียนลงสมุดไว้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสอนให้เขียนแล้วกัน ให้ท่านจำค่านั้นไว้นะครับ คลิกขวาขึ้นมานะครับ แล้วก็ text document drum ทำไมเราต้องเขียน เวลาเราจะ balance กลองนะครับ เราจะต้องมาดูค่ามาตรฐานของมันนะฮะอ่ะกระเดื่อง เขียนลงไปว่าคลิก ซี เค balance เท่ากับ C นะครับ C ก็คือตรงกลางนะครับ กลาง ตรงกลางนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ ไปดูนะครับ ในส่วนต่อไป จะเป็น snare เห็นไหมครับ snare ดูนะครับ ตำแหน่ง snare มันวางไว้ตรงไหน ให้ท่านสังเกตเลยนะครับ AddictiveDrum เนี่ย ที่ท่านเห็นเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่แบบเนี้ย คือมันมันแยก มันแยกเป็น mono ไว้ให้เราเรียบร้อยนะครับ อ่า พวกพวกนี้คือ mono ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ส่วนสเตอริโอคือพวกไหน สเตอริโอก็คือพวกนี้นะครับ Overhead Room นะครับ อ่า Overhead Room แล้วก็ Bus เนี่ยคือสเตอริโอ อ่า เดี๋ยวท่านจะเห็นเองนะครับว่ามันจะตั้งค่ายังไงนะฮะ โอเค มาต่อที่ snare snare ก็เป็น mono นะครับ อยู่ที่ตำแหน่งกลาง นะครับ ไปที่โน้ตท่านนะครับ เดี๋ยวกระเดื่องก็คือตรงกลาง mono snare เท่ากับ C C ก็คือตรงกลางนะครับ กลาง เป็น mono ต่อไปจะเป็น hi-hat นะฮะ hi-hat ก็เท่ากับ อ่า เราไปดูนะครับ hi-hat hi-hat ก็คือตัวนี้ คลิก แช่ไว้นะครับ กดลงไป อ่า มันก็คือ L สามสิบเก้า แสดงว่าอยู่ที่ซ้าย สามสิบเก้า นะครับ จำไว้นะครับ หรือไม่ท่านก็ถ่ายรูปไว้ L ก็คือซ้ายนะครับ ซ้าย สามสิบเก้า แบบนี้นะฮะ ต่อไป นะครับ จะเป็นทอมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ทอมในกลองตัวนี้มีอยู่สี่ใบ เขียนเรียงไปเลยทอม ทอมหนึ่ง อันนี้ทอมสอง ทอมสาม ทอมสี่ ไปดูทอมหนึ่งนะครับ ทอมหนึ่ง มันวางไว้ที่ ซ้ายหกสิบ เท่ากับ L หกสิบ ทอมสองนะครับ ให้จำไว้เลยนะครับ ซ้ายสี่สิบ ทอมสามขวาสี่สิบ L สี่สิบ ทอมสาม ขวา สี่สิบ ทอมสี่นะครับ ไปดูทอมสี่